สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสอนอคณิตศาสตร์ปี สองห้าหกห้า ข้อสอบข้อแรกข้อที่หนึ่งข้อที่ สามสิบ นะครับ จงหาจำนวน สิบ สิ่งอันดับนะครับ x หนึ่ง x สอง ไปเรื่อยๆจนถึง x สิบ นะครับ ทั้งหมด ซึ่งสอดคล้องกับเงื่อนไขต่อไปนี้นะครับ อ่าแปลเซต x หนึ่ง x สอง ไปเรื่อยถึง x สิบ นะครับ จะมีค่าเท่ากับเซต หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยจนถึง สิบ นะครับ จากตรงนี้จะได้ว่าไอ้ตัวเลข หนึ่ง ถึง x สิบ นะครับ เป็นเลข หนึ่ง ถึง สิบ โดยที่แต่ละอันเนี่ยมันไม่ซ้ำกันเลยนะครับผม ต่อมาเงื่อนไขที่สองกำหนดให้ x หนึ่ง ลบ x สอง บวก x สาม ลบ x สี่ บวก x ห้า ลบ x หก บวก x เจ็ด ลบ x แปด บวก x เก้า ลบ x สิบ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า นะครับ โอเค จากเงื่อนไขนี้โจทย์ถามว่าจะหาจำนวนสิบสิ่งอันดับทั้งหมดนะครับที่สอดคล้องกับเงื่อนไขนี้นะครับอ่ะใครที่พร้อมแล้วลองลองกด pause เราทำดูก่อนนะครับสำหรับใครที่เอ่อทำเสร็จแล้วอยากฟังเฉลยมาฟังพร้อมกันเลยนะครับผม โอเคครับ จะได้ว่า x หนึ่ง ถึง x สิบ นะครับ เมื่อบวกกันทั้งหมดเนี่ยนะครับ ที่เป็นไปได้เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นการบวกเลขจาก หนึ่งบวกสองบวกสาม ไปเรื่อยๆจนถึงสิบ เพราะว่าแต่ละตัวเป็น หนึ่งถึงสิบ ที่ไม่ซ้ำกันนะครับผม ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับ สิบหารสอง ก็คือ n สอง คูณกับ a หนึ่งบวก an นะครับ n ส่วนสองคูณ a หนึ่งบวก an นะครับ ก็จะมีค่าเท่าสิบหารด้วยสองคูณกับ สิบเอ็ด นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าสิบห้า นั่นเองนะครับผม ทีนี้จากข้อมูลข้อที่สองเนี่ยนะครับ x หนึ่ง ลบ x สอง บวก x สาม ลบ x สี่ บวก x ห้า ลบ x หก บวก x เจ็ด ลบ x แปด บวก x เก้า ลบ x สิบ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า นะครับ จัดรูปนิดนึงนะครับ ให้อยู่ในรูป x หนึ่ง บวกไปเรื่อยๆจนถึง x สิบ นะครับ ก็จะกลายเป็น x หนึ่ง บวก x สอง บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก x สิบ เนี่ยนะครับ เมื่อเมื่อมันบวกเพิ่มเข้าไปเราก็ต้องลบออกเพื่อให้กลายเป็นสมการเดิมที่มีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า นะครับ นั่นก็คือเป็นลบสองเท่าของ x สอง บวก x สี่ บวก x หก บวก x แปด บวก x สิบ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า นะครับ ก็เห็นว่าสมการนี้มันยังเท่ากันอยู่เนาะ ก็คือเอ่อมีมี x สอง บวกเพิ่มไปนะครับ เราก็คือลบ x สอง ไปสองตัวนะครับ เพื่อให้กลายเป็นลบ x สอง นะครับ มี x สี่ ในเนี้ยอยู่ทั้งหมดบวกหนึ่งตัว เราลบไปสองนะครับ เพื่อเหลือ x สี่ เป็นติดลบหนึ่งตัวนะครับ โอเค ประมาณนี้ก็คือลบ สอง x สอง ลบ สอง x สี่ ลบ สอง x หก ลบ สอง x แปด และลบ สอง x สิบ นั่นเองนะครับอ่าฮะเรารู้ว่าตรงนี้ครับมีค่าเท่ากับ ห้าสิบห้า นะครับ นะครับ ก็จะกลายเป็นว่า ห้าสิบห้า ลบสอง x สอง บวก x สี่ บวก x หก บวก x แปด บวก x สิบ มีค่าเท่าสิบห้า ยี่สิบห้านะครับ เราย้ายข้างนิดนึงนะครับ ก็จะกลายเป็นว่า x สอง บวก x สี่ บวก x หก บวก x แปด บวก x สิบ นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าสิบห้า ลบยี่สิบห้า หารด้วยสองนั่นเองนะครับ ก็จะมีค่าเท่าสิบห้านะครับ ทีนี้เอ่อค่าน้อยสุดตั้งแต่ x หนึ่งบวก x สองบวกไปเรื่อยๆจนถึง x สิบนะครับ ค่าน้อยสุด ห้าตัวนะครับ ถ้าเริ่มมาห้าตัว ค่าน้อยสุด ที่ผลรวมมารวมกันได้ก็คือเลขหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้านั่นเองนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้ครับหนึ่งบวกสอง บวกสาม บวกสี่ บวกห้าเนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากับ สิบห้าพอดีนะครับ เพราะฉะนั้น x สอง x สี่ x หก x แปด x สิบ นะครับ มันเป็นผลรวมของระหว่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นั่นเองนะครับ ดังนั้น เลข x สอง x สี่ x หก x แปด ถึง x สิบ เนี่ยนะครับ เราสามารถเรียงสับเปลี่ยน กันได้ทั้งหมดในเลข ในเลข ห้า ตัวนี้นะครับ ได้ทั้งหมด ห้า แฟกวิธีนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันไม่มีคู่อื่น ห้า ตัวอื่นที่ทำให้กลายเป็น สิบห้า แล้วเนาะ ที่สอดคล้อง ได้ ห้า แฟกวิธีนะครับ ทีนี้ครับ เราจะได้ว่าตัว ตั้งแต่ x หนึ่ง ที่เป็นเลขคี่ครับ จะกลายเป็นว่า x หนึ่ง บวก x สอง x หนึ่ง บวก x สาม บวก x ห้า บวก x เจ็ด บวก x เก้า เนี่ยนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ทั้งหมดคือ ห้าสิบห้า ลบด้วย x ที่เป็นเลขคู่ก็คือ สิบห้า นะครับ เท่ากับ สี่สิบ นะครับ จะเห็นว่าเลขที่สอดคล้องที่ทำได้เนี่ย ก็คือจะเป็นเลขตั้งแต่ หก ถึง สิบ นั่นเองนะครับ นะครับ รวมกันได้ สี่สิบ พอดีนะครับ ไม่สามารถมีเลขอื่นได้แล้ว เพราะว่า x สอง x สี่ x หก x แปด x สิบ เอาเลขตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือเลขแค่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ ดังนั้น ดังนั้น x หนึ่ง x สาม x ห้า x เจ็ด x เก้า ที่สอดคล้องนะครับ ก็คือเกิดจากการเรียงสับเปลี่ยนตั้งแต่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เลขห้าตัวนี้นะครับ ก็คือได้ห้าแฟกวิธีเหมือนกันนะครับ ดังนั้น สิบสิ่งอันดับ x หนึ่ง x สอง ไปเรื่อยๆจนถึง x สิบเนี่ยนะครับ ก็จะมีผลเฉลยได้ทั้งหมดห้า fac คูณห้า fac วิธีนะครับก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งสี่ สี่ศูนย์ศูนย์นะครับนั่นเอง ก็คือ อันดับ คำตอบก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย นั่นเองนะครับผม ก็สำหรับใครที่มีเออแนวคิดอื่นๆที่ดีกว่านี้สามารถเสนอได้นะครับก็สำหรับวันนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ